กลับมาเข้าสู่เบรกที่สองของเรานะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะหลังชม เอ็ม วี ไปแล้ว
เออ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างไหนลองพิมพ์มามาที่เราเห็นแชทตลอดเลยนะครับผมเป็นไงบ้าง
มี มี user บอกพี่เอ๋น่ารักมากใน เอ็ม วี
นี่ เพราะเพราะฟินอืม <laughs> น่ารักมาก
ติดตามติดตามเพราะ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 ก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันด้วยนะคะ
ใช่
ก็เมื่อเมื่อเมื่อ part แรกเราก็พูดคุยกันไปแล้วเรื่องงงเรื่องงาน ตอนนี้ก็เป็นศิลปินนะคะอยู่ที่ บี ซี Nero Music นะคะ มาถึงเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่าที่เราบอกอายุเท่าไหร่สิบเก้าสิบเก้าเรียนอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ที่ซุปเปอร์สตาร์ ปีสอง เดี๋ยวเดี๋ยวที่ซุปเปอร์สตาร์เขามีแบบเป็นปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
เรียนปริญญาตรี
คือคือเมื่อก่อนอ่ะเออเออ
เราก็จะได้รับปริญญาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
คือเมื่อก่อนพี่ก็จะเข้าใจว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ยเขาก็จะมีผลิตเป็นเหมือนเป็นแบบคอร์ส
อืม
อ
สั้นๆนู่น
อืมอื
ื
นี่
มอืมอืม
ม
แต่คือตอนนี้เขาก็ไปเรียนกับมหาวิทยาลัยใช่ไหม
ใช่ค่ะจะอ่าผูกกับมืสยามค่ะ
อ ม
อ๋อ ก็คือเป็นนักศึกษาคณะอะไรคะ
อ่าของปอศิลปกรรมศาสตร์ค่ะเรียนเอกไวท์
อืมอืม อ๋อโอ้โหนี่คือเรียนแบบ
ร้องเพลง ตรงเลย
ตรงด้านเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
หมีโดนไหมอ๋อโอเค
อ๋อมีนะ
อืม
โอเคโอเค
รายการสดรายการสดเออ
<laughs> รายการสดครับผมเราตั้งใจทำให้ดูว่านี่คือรายการสดนะครับผมเพื่อการเอาหมีมาโดนไมค์นะครับผม
เออ หมีโดนไหมก็คือเดี๋ยวนะเรียน
ครับ
เรียนปีสองเอก Voice ที่
ใช่ค่ะ
ผม
Superstar College
ฮะ
ใช่ค่ะ
นะคะใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเฮ้ยแล้วมาเรียนที่ที่ Superstar เป็นไงเขาสอนอะไรเรียน Voice นี่คือต้องเรียนอะไรอะพี่อยากรู้
ก็ จะมีเรียน private เรียนอ่าส่วนตัวกับคุณครูเลยแล้วก็มีเรียนทฤษฎีเรียน evening
อืม
เรียนแต่งเพลงเรียนประพันธ์เพลงแล้วก็มีเรียนเต้นนะเรียน
อืม
อ๋อ
ครบครบทุกอย่างเลย
อุ้ย
เฮ้ยกวางต้องเรียนเต้นด้วยเหรอ
เรียนเต้นด้วยค่ะอยู่ปีสามปีสี่ก็จะเริ่มมีการแสดงขึ้นมา
อืมอืมอืม
อุ้ยชอบชอบชอบนี่ผมศึกษาเรื่องการร้องการเต้นมามากๆเลยอยากรู้ไงว่าอยู่ที่ไหนครับผม
จริง เต้นเต้นเต้นไม่ใช่เซิร์ง
ไม่ผมผมก็อยากจะเป็นบอยแบนด์โอ้ยขัดอีกแล้วเนี่ยใช่ใช่นี่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปเรียนนี่ต้องเดินทางไปที่ไหนเนี่ยครับผม
อ๋ออยากเป็นบอยแบนด์ เออ
ทองหล่อยี่สิบค่ะซอยยี่สิบ
ทองทองหล่อซอยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
อยู่
อืม
นั่ง
ปากซอยเลยใช่ไหม
อ่านั่งจริงๆสามารถนั่งรถแท็กซี่เข้ามาก็ได้ต่อจากบี
อืม
ที เอส มา
อ๋อลงไปที่เอสทองหล่อแล้วนั่ง
หรือไม่ก็ เออหรือไม่ก็เข้าไปดูเว็บไซต์ก็ได้นะใช่ไหม
สะดวกสบายอ่ะ ใช่ใช่ใช่
นี่เหรอเว็บไซต์อะไรครับผม
เว็บไซต์ Superstar จริงๆจริงๆ Superstar Academy เขามีเป็น Facebook ด้วยนะลอง search ดูก็ได้เนาะ
อืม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 
เออ นะคะอ่ะก็เป็นเรื่องของการเรียนกันไปแต่พูดถึง
ครับผม
Superstar Academy ตอนนี้เนี่ยเขาก็แบบแว่วๆมาเหมือนกันนะ user ว่าเขาจะมีแบบว่าเอ่อ สังกงสังกัดอะไรมาที่ Talk Talk ด้วยอะไรอย่างงี้
ครับผม
เออแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องกวางเนี่ยนอกจากจะเป็นนักร้องแล้วนี่นะคะคุณผู้ฟังขา
อืม อืม
น้องกวางจะมาเป็นดีเจที่นี่ด้วย
เอ้ยจริงดิโอ้ย ไม่ธรรมดา
มีรูปเห็นรูปมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เออจะมาเริ่มจัดเมื่อไหร่เริ่มจัดเมื่อไหร่
นะครับ
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะไม่รอนาน
เออ
อ
แน่นอน
เร็วๆนี้ก็แสดงว่าเดี๋ยวเลิกเลิกรายการปุ๊บกลับ
ืม
จัดเลยค่ะใช่
ไปจัดเลยปั๊บอะไรอย่างงี้
อืม <laughs> อันนั้นมันเร็วไปครับผม
แล้วแล้วแล้ว
เร็วไปเร็วไปเร็วไปให้น้องก็เตรียมตัวนิดนึงแล้วกันครับผมอืม
เออ ดีเจไงในในสังกัดใหม่
ใช่ครับ
ของ ของ Talk Talk เรานะคะ
อืม
ใช้ชื่อสังกัดว่า เอส ซี เอ เลย ก็จะเป็นดีเจกวาง
อืม อืมเรียกวาง
รูปเลิฟอะไรมาแล้ว
ครบค่ะ
เชื่อเชื่อแน่ๆว่าห้องไหนเป็นห้องใหม่ค่ะ
<laughs>
ติดตามแน่ๆเร็วๆนี้นะคะ
นี่เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ก็เราก็จะเปิด AirPlay ให้ดูนะคะ user ก็จะได้รู้ว่าอ๋อต้องเติมเงินยังไงกดส่งของขวัญให้น้องกวางนี่
อืม
เออนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าน้องกวางจะมาเป็นดีเจหลายๆคนก็จะถามว่าเฮ้ยถ้าเข้าไปในห้องของน้องกวางอ่ะเราจะ
ครับผม
อืม
เห็นน้องกวางทำอะไรบ้างเห็นน้องกวางแบบเขียนแมวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมใช่จากประสบการณ์ที่ผมดูดีเจสาวๆมาเนี่ยนะครับผมก็จะมี
เออ เขียนแล้ว นี่ไงดีเจสาวๆด้วย
หลายๆสไตล์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเขียนหน้าแมวมีเต้นร้องเพลง
เออ จะเป็นปิ้ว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 
อะไรปิ้วๆคืออะไรครับผมปิ้วๆคืออะไรครับผม
มันเป็นแบบว่าเทคนิคไงเออลองไหนลอง
อ๋อปิ้วๆหมายถึงแบบว่า
เออ
ส่งแท็กซี่หน่อยอืมอย่างเงี้ยใช่ไหมกัดปาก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 อะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมว่าเขาส่งเขาส่งมันจะมีมีจูบมาเขาจูบก็แบบจูบกล้องอืมอืมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออไหนไหนไหนลองทำสิ เออกัดปาก ไหนลองยู user อยากเห็นคิมจูบแบบชัดๆป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมวันนี้เราโฟกัสที่น้องกวางนะครับผม
อ๋อ โฟกัสที่น้องกวาง
ผมเป็นพิธีกรครับผม
อ๋ออยากเห็น
ไม่โอ้โหพวกนี้นี่
อยากเห็นเหรอ ไหนลองซิจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บอะไรครับผม
แบบอย่างเงี้ย
อ๋อเดินเข้าไปใกล้กล้องอย่างนี้เลยปะ
เออ
ผมว่าพวกผู้ชายนี่ระวังนะครับผมระวังหลงรักผมนะครับ
เออ ยุดออกไปเนี่ยฉันจะโทษแกเลยนะ
อะไรนะครับผม
คือถ้ายุดแบบว่าดีดตัวออกไปพอจุ๊บแกนี่คือแบบว่า
จริงเหรอ
ล้อเล่น
บ้าเนี่ยยิ่งจะเข้ามาผมเห็นไหมมีคนชมผมน่ารักเต็มเลย
นี่ user พิมพ์ว่าน่ารักนางฟ้าอะไรเนี่ยพี่ก็จะมโนว่าทุกคนแบบบอกว่าพี่น่ารักเป็นนางฟ้า
อืมอืม
ดีไหม
<laughs>
ใจเย็นอ่ะถามน้องกวางก่อนคือถ้าจะมาเป็นดีเจที่ Talk Talk อย่างเงี้ย
ครับ
แบบรูปแบบรายการที่กวางคิดไว้เฮ้ยฉันจะมาทำอะไร plan ไว้ยังไงบ้างมีไหม
อืม
คือก็น่าจะร้องเพลงเป็นหลักมั้งคะ
อ
เออร้องเพลงเป็นหืลัก
ม
ใช่
จริงๆอ่ะก็เดี๋ยวแบบน้องกวางก็จะได้เริ่มมีมี เอฟ ซี อะไรอย่างงี้นะ
อืม
ก็เป็นใกล้ๆนะ
คะมาที่นี่ อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีคุณเอ่อ user หลายๆคนเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแฟนคลับของน้องกวางจาก Facebook อะไร
ใช่
อื
ก็แล้วแต่คิมไปกดไลค์
ม
Facebook น้องกวางยัง
ยังครับแต่ว่ากำลังจะกดครับ
นี่ไงบอกเลยว่า Facebook ไหน
ผมผม ครับผม
user จะได้กดตาม
อืม
Facebook นะคะแฟนเพจหลักของน้องกวางอลิสาหอมกลุ่นค่ะมีทั้งอันนี้ทั้งเฟซส่วนตัวทั้งเฟซแฟนเพจก็สามารถเข้าไปติดตาม
เป็นพิมพ์
อืม
ได้
พิมพ์พิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
สะกดให้หน่อยอ๋อ
อืม
A
A R I S A แล้วก็ H O M G R O O N
เออเข้าไปกดไลค์กันได้นะคะ
ใช่ฮะ
ซึ่งก็จะมี user หลายๆคนแฟนคลับของน้องกวางที่เข้าไปคือตอนนี้น้องกวางเขาเป็นแบบว่าเน็ตไอดอลด้วยนะ
เน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลนะคะเพราะว่าอย่างเวลาเราเข้าไป
yeah
Facebook น้องกวางอ่ะนางก็จะแนวแบบฮิปสเตอร์
yeah yeah hipster คือแบบว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ฮิป
hipster นี่คล้ายๆฮิปฮอปอะไรมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว คิมฮิปสเตอร์ไม่ใช่แบบนั้นมันต้องฮิปสเตอร์
ครับผม ฮะ ฮิปสเตอร์
เอออะไร
ต้องทำปากอย่างนี้ด้วยเหรอ
ต้องแบบนี้ด้วยเพราะไม่งั้นมันจะไม่ใช่ใช่ไหม
ผมลำบากผมอยากจะเป็นนะแต่ผมไม่เป็นละฮิปสเตอร์เวลาทำต้องทำอย่างนี้
ฮิปสเตอร์
ฮิปสเตอร์
เออ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนลองทำสิ
ไหนทำนี้
ยังไงคะ
<laughs>
พี่คนก็ตกใจ
เออนะคะ ซึ่งกวางอ่ะเขาจะมีแบบว่าสไตล์การแต่งตัวที่หลายๆคนแอบไปเรียนแบบจริงๆแล้วปกติไลฟ์สไตล์น้องกวางคือแบบเป็นยังไงแต่งตัวยังไงแนว
อืม
ใส่เอี้ยมค่ะ
ไหน เออ
ส่วนมากใส่เอี้ยมใส่แว่นถักเปียสองข้าง
จริงเหรอ
เฮ้ยเหมือนพี่เลยอ่ะแบบเลิกงานอ่ะ
อืม อู้ดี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 
เสื้อใส่เอี๊ยมถักเปีย
เดี๋ยว อืมจริงเหรอครับผม
ใส่แว่นด้วย
ใช่
จริงเหมือนพี่เลย
เหมือนมากเป็นอย่างนี้เลยใส่แว่น
ที่
ผมว่าเราไปจัดรายการเปลี่ยนพิธีกรกันดีกว่าครับผม
เออ
ผมไม่โอเคละ
ก็จะ
ล้อเล่นนะครับผมเออ
อยากแต่งด้วยปะล่ะเป็นแบบฮิปสเตอร์
ฮิปฮิปอะไรครับผม
ฮิปสเตอร์
ฮิปสเตอร์
เออ
โอเคโอเคก็ก็น่าลองนะครับผมน่าลองอยากเห็นน้องเขาแต่งตัวฮิปสเตอร์แล้วร้องเพลง Let It Go เนอะอืม
ใช่ นะคะก็จริงๆก็ไปติดตามกันได้นะคะในใน
ครับผม
Facebook ของน้องกวางที่น้องกวาง
อืม
ใช่ค่ะ
บอกไว้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่ามาที่
อืม
Talk Talk แล้วเนี่ยก็ต้องมีอะไรที่แบบว่ามันเป็นสีสันของ Talk Talk นะคะเพราะฉะนั้น
เขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมเลย
เออเป็นวัฒนธรรมนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่หลายๆคนเวลาแบบเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เห็นแบบดีเจให้ทำอันนู้นให้ทำอันนี้ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางทีมงาน
ใช่ครับผม อืม
Talk Talk ของเราเนี่ยก็เลยอยากจะให้น้องกวางเนี่ยมาร่วมสนุกกับเรา แล้วก็รวมถึง user ทั้งหลายของเราด้วยนะคะก็คือ <coughs> เรานะคะจะให้ user เนี่ยร่วมกันโหวตค่ะหนึ่ง ให้น้องกวางร้องเพลงดิสนีย์ให้ฟังแบบเต็มๆในฐานะที่นางเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์
สองนะครับ
หรือสอง
ให้น้องกวางนะครับเต้นขี่เยอะมี่อะขี่เยอะมี่อะขี่เยอะมี่นี่ ผมอยากดูอันนี้ผมอยากดูอันนี้ ผมอยากดูอันนี้
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ user เนี่ยช่วยกันโหวตนะคะว่าอยากดูน้องกวางทำอะไรมากที่สุด
เฮ้ย ผมอยากดูสองอย่างเลยครับได้ไหมครับ
โลภเนี่ยโลภ
โอ้
นะคะย้ำนะหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งกดนะแป๊บนึงนะหนึ่งให้น้องกวางร้องเพลงดิสนีย์ให้ฟังหรือสองเต้นคิยูมิ
ย นี่ขี่ยูมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิยูมิคิยูมินะ
โอ้โหเลขสองมา
รู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
คอควายสระอีนะ
จริงเหรอ
<laughs> โอเคนะ user พร้อมโหวตนะถ้าพร้อมโหวตเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช่องเลนกลางตรงโหวตนะคะทีมงานพร้อมกดเลย
แม่บอกกันเลยครับเอาละครับตอนนี้นะครับผมโอ้โหกุยโยมี่นี่ขึ้นไปสี่ร้อยกว่าโหวตเลยฮะเอากดหนึ่งหน่อยใครอยากเห็นร้องเพลงดิสนีย์นะครับผม
เออ
กดได้เลยนะฮะกดอันแรกครับผมอันที่สองนี่นะครับผมโอ้โหนี่นำขาดเลยครับผมเจ็ดร้อยกว่าโหวตครับ
หก สาม
สองหนึ่ง ศูนย์นี่แล้วผู้ชนะนะครับก็คือกุยโยมี่นะครับผม
หนูว่าวันนี้น้องกวางต้องต้องเต้น
เฮ้
คิคิคิโยมิให้ให้ดูแล้วแหละ
ป้า
พร้อมไหมซ้อมมาหรือยังซ้อมมา
ยังไม่ได้ซ้อมเลยพี่เต้นเต้นกับหนูได้ไหมอ่ะเต้นกับหนูได้ปะ
นี่ ฮะ จะบ้าหรือ
ใครอยากเห็นคิมมี่เต้นกับน้องกวางบ้างคะ
เนี่ย
เอาให้พี่คิมสอน
กับหนูได้ไหม
เนี่ย
เอาให้
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
สอน
นี่ไง
เป็นซะอย่างเงี้ย
เออเรามีเพลงด้วยนะเรามีเพลงด้วย
ผมเสียลุกหมดเลยเนี่ยผมสามามาดแมนเนี่ย เห็นไหมผมถือค้อนตลอดเวลา
ไม่สั่นเลย พี่คิมทำเก่ง
เออ
นี่
เสียลุกเสียลุก เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวจะมีเพลงขึ้นมาทันตอนนี้เลยเหรอครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทีมงานเตรียม
โอ้โห
คิมเต้นได้ใช่ไหมคะ
เพลงหน่อย
เฮ้ยเต้นนำไปเต้นด้วยเต้นด้วย
มีปะ
อ่าอ่าอ่า
นี่
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเต้นปิดไมค์ก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่
จะได้เปิดเสียงให้น้องฟังได้
อืม
ให้น้องกวางเต้น นี่ได้ปะ
ดื้อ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 นี่รอ setting แป๊บหนึ่งอืม
ปกติเวลาพี่เต้น เดี๋ยว
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าเป็นคิโยมีแบบวัฒนธรรมไทย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นคนรัก
แบบ
เออวัฒนธรรมไทยดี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 
นะคะอ่ะ
อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหม
เตอร์พร้อมแล้วนะ อยากดูน้องกวางเต้น
จะเลยหัวป่ะ
ยืนยืนเลยยืนเลย
เลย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 หัว
อ๋อยืนแล้วเลย
เลยเลย
อ่ะพี่ขยับให้
นี่ต้องทำจริงเหรอ
ต้องทำด้วยปะ พร้อมนะ
เอาเอามาทำตามทำตาม
โอเคค่ะ
พร้อมแล้ว
เห็นไหม ทำไม่เป็นจำไม่ได้อ่ะ
สอง สาม
끼끼 귀요미 끼끼 귀요미 초코
ใจเย็นๆกำลังมา
조 각 시켜놓고 고소한 우유 한 잔을 기다려.
ได้ไหมคะ
ท่อง
เอาเลย
จำได้แต่หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม
끼끼 귀요미 끼끼 귀요미 초코머핀 한 조각 시켜놓고 고소한 우유 한 잔을 기다려요. 오빠하고 나하고 꼭 마주 앉아서 서로 손바닥 위에 예쁜 낙서를 하죠. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미. 한눈 팔지마 누가 뭐래.
เหมือนทำไมผมโดนทำโทษวะ ไม่เหมือนคนอื่นโดนทำโทษอะไรเงี้ยไม่รู้
เย่ จบเพลงไหม
เสียงมายังยู
เสียงมายัง โอเคนะคะ เป็นยังไงบ้าง น่ารักน่ารักแบ๊วแบ๊วสุดๆ นี่เชื่อดิว่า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 ถ้าน้องกวางมาจัดรายการอ่ะจะมีอะไรแปลกๆกว่านี้นะ
อืม ใช่ ใช่
หนูเนี่ยจะเป็นสายฮามากกว่า
แบบ เออจริงเหรอ
ไม่
นี่ไงก็ลองมุ้งมิ้งดูเลือกหลาย ๆ ทาง เพราะว่ามีหลายสไตล์
ใช่ค่ะใช่
เออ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 นะคะอ่ะก็ก็ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเนาะนะคะ
เออ นะ
ฝากกันไว้แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ย อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเรายังคงมีแขกรับเชิญพิเศษอีก
อืม อืม
ที่ที่สำหรับใครที่อยากจะฟังกวางร้องเพลงแบบเต็มๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้าได้แน่
โอ้ย นี่เรามีฟังดนตรีสด ๆ กันด้วยเหรอครับ
อ่ะแน่นอนที่นี่ที่ไหนคะ
ท้องท้องเองครับผม
อ่ะถูกต้องคิมปกติเวลาคิมจัดรายการคิมมีแบบร้องเพลงอะไรบ้างปะ
โอ้ย ครับผม มี มีมีผมมีเล่นกีตาร์ร้องเพลงใช่
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่ารายการผมจะเป็นรายการหมาเกาลวดมากกว่าร้องเพลงนะครับผม
จะมา
ผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ครับผมอันนี้จะได้ฟังของจริงไง
เออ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 จะได้ฟังเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่ซ้อมอยู่นี่ก็คือเพราะมากแล้วนะ
นะครับผม เพราะมากผมแอบเห็นแอบฟังมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม
ใช่ ใช่นะคะ ซึ่งเดี๋ยว
อืม
เอางี้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เราจะมีการแจกของรางวัลนะคะ ให้กับ user เดี๋ยวขอแอบโชว์ก่อนว่ามันคือนี่
อืม โอ้ยเสื้อ
ก็ไม่มีอะไรมาก
สวยๆจากทอกทอก
เป็นเสื้อ เป็นเสื้อแบบรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ
อื ม
อันนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยตอนเที่ยง
ตัวใหม่ ครับผม
ซึ่งเสื้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราจะมีเอาไปขายงานแรกก็คืองาน ที จี เอส ที่จะมีในวันที่สิบหกสิบเจ็ด
อืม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 
สิบแปด
อืมอืมอืม
แต่ใครอยากได้วันนี้นี่เรามีสองตัวเห็นป่ะมีสีดำแล้วก็สีขาวให้
มา
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาได้ร่วมสนุกกัน เดี๋ยวจะให้น้องกวางเป็นคนมอบให้กับ user ผู้โชคดี
นี
นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเบรกกันก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวค่ะ
่
แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แล้วกลับมาครับ เฮ้ ตึมตึมตึม
เอามันเลยเพื่อน
วีเก้าสิบเก้าเดินออกเป็นเมียเลยค่ะ
ตาเหล่เลยต้องอย่างนี้ทะลุมาอย่างนี้ห้าร้อย
เช้าก็ไม่มีอะไร เสียใจ
จำ
ไปทำบุญนะที่ไปใส่บาตรมา
ตามเขาได้
มีโนแมสป่ะอยากได้โนแมสอ่ะ
add เพื่อนมากดเลยสมัคร
มีไอ้นายบอกโว้ย
หัวแดง บอกบอกกดวีปุ๊บ add หัวแดง add Garena add เฟซ
เออ
add ไลน์ add ทุกอย่าง
ไมดัสแม็กมัด
ขอให้บอก
ไมดัสแม็กไหม
add ทุกอย่าง add ทุกอย่างบอกเลย
โนแมสไอตัวที่มัน skill สองแล้ว wind walk อ่ะ skill หนึ่งแล้ว
ส่งเบอร์มาเดี๋ยวโฟนให้วันนี้เราจะโฟนหาใครดูในเพจแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
wind walk skill สามอ่ะมันแข็งอ่ะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอยเก้าสี่
เออเลือกมาคือเดี๋ยวพาวินไหนกลางผมขอกลางขอกลาง
ส่งส่งเบอร์มาในข้อความ ข้อความ add เพื่อนเข้ามา
ขอกลางพี่ขอกลาง เสียงดังเลยพี่พี่เรียกผมอะครับพี่
ไม่ใช่สิครับ เรียกน้องเบาๆน้องคงไม่ได้ยินหรอก
เรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
คือพวกน้องเสียงดังมากเลยครับ ช่วยเบาให้พี่ลงหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวพี่ จัดรายการมันต้องจัดดังๆถ้าจัดเบาๆมันจัดอย่างอื่น
อ่ะแล้วทำไมไม่ไปจัดที่บ้านล่ะครับ
ในที่บ้านผมโดนตัดผมอยากจัดที่นี่พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับผม
หยุดจัดสักวันได้ไหมเนี่ย
เอ้า ก็ไม่ได้นี่พี่ user เขารอดูอยู่
อืม ใช่ใช่ แล้วทำไมไม่กลับไปเล่นที่บ้านล่ะ
อ้าวเฮ้ยน้องพูดนี้มันกวนตีนนี่หว่า
อ้าวพี่พูดมาหมาอย่างงี้พี่ด่าผู้หญิงแล้วใน user วันนี้มีเรื่องแน่นอน คนแก่มันด่าผู้หญิงว่ะเดี๋ยวต้องสั่งสอนหน่อยมีเรื่องแน่นอน
อ่าวแล้วจะมีให้สักเรื่องไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดเถียงกันแล้วจะตีก็ไปตีที่อื่นก็ไปเจอในเกม เอาไง จะตีไม่ตี
รู้ไหมว่ามันดียังไง และรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหรรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นฉันยิ่งใหญ่สักเท่าไหร เธอทั้งนั้นที่ทำให้ชีวิตชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสูงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก
แอปพลิเคชันตอบโจทย์มั่นใจทุกการใช้จ่าย
เย้
เย
สวัสดีค้รับผมกลับเข้ามาสู่เบรกสุดท้ายแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้ว ใช่แล้วค่ะเป็นเบรกสุดท้ายแล้วแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเบรกนี้
นะครับผม ครับ
นี่เรามีเสื้อมาแจกนะคะแต่ว่าก่อนจะไปเบรกย้ำถามน้องกวางอีกทีนึงตอนนี้น้องกวางเรียนที่ไหนนะ
อ่า Superstar College of Asia ครับ
Superstar College of Asia
ใช่
ดูปากและพระดานะคะ Superstar College of Asia ได้ไหม
แรงมากเออ
ได้ไหม นะคะคำถามของเรามีอยู่ว่า
มีอยู่ว่านะครับผมในการจะได้เสื้อสองตัวนี้ใช่ไหม
อ่าถูกต้องค่ะ
นะครับคำถามของเราก็คือ น้อง เรียนที่ไหนครับผมและอยู่ชั้นปีอะไรครับผมพิมพ์ขึ้นมาได้เลยฮะถ้าพิมพ์ขึ้นมาคนแรกนะครับสองคนแรกได้รับไปเลยนะครับเสื้อสวยๆจากทอกทอกครับผม
เออ เออ ใช่แล้ว
เรียนที่ไหนด้วยนะเรียนที่ไหนด้วยนะ
ขอชื่อขอชื่อแบบเต็มๆและ
ใช่
อะไรซุปเปอร์สตาร์อะไร College Asia
ไอ้จะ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 
นะ ครบเออเอาได้เอาได้หมดได้หมด
เอาเอา
ได้หมด
วิวิวิ วิ
เออ
ทีมงานทีมงานเพิ่มฟอนต์หน่อยได้ไหมครับผม
เสื้อพร้อมลายเซ็นด้วย
ทีมงานเพิ่มฟอนต์หน่อย
พร้อมลายเซ็นน้องกวางด้วยนะคะ
เอาละครับตอนนี้ทีมงานกำลังเพิ่มฟอนต์ให้อยู่นะฮะแป๊บนึงครับ เสื้อสวยนะครับผมเต็มแต่เดเต็ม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 อ้าวเพิ่มฟอนต์แล้วเพิ่มฟอนต์แล้วพิมพ์ได้แล้วเป็นยังไงครับผม
เออ อ่ะ
พี่เอฮะระหว่างที่ทีมงานกำลัง
เขากำลัง random ใช้ระบบอ่าดิจิตอลนะคะในการ random หาผู้โชคดีอ่ะ
ใช่ เรา เรามา เรามาเชิญแขกรับเชิญอีกดีกว่าดีไหมฮะ
เหรอต้องประกาศผลก่อนไหมคะคุณทุกทุกท่านต้องประกาศผลก่อนไหมอ๋อให้
ใช่ครับผม อ่า
อ๋อเราเมาส์มอยก่อนใช่ไหม
อ่า มาครับ
สติสตังค์ไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเรียกเรียกนี่มาดีกว่านะครับวันนี้เห็นไม่มีร้องเพลงด้วยไม่ใช่เหรอใช่
นี่เหรอ เกสของเราใช่ไหม อ๋อโอเคได้ได้แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาแขกรับเชิญมาขอขายของก่อนนิดนึงได้ปะ
เออเรามีแขกรับเชิญมาด้วย ครับ ได้เลยครับ
นิดเดียวนิดเดียว
โอเคโอเคครับผม
สามวัน
โอเคเยอะไปครับผมสามวันอ่ะ
ละละละ ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าวันที่ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่
อืม
user ของเราเนี่ยรอคอยแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนๆในการีน่าด้วยนะคะเพราะว่าการีน่าของเราเนี่ยจะไปออกบูธงานเกมไง
ครับ อืม โอ
ที จี เอส นะคะ Thailand Game Show Big Festival สองพันสิบห้า
้
ได้ข่าวว่าคิมก็ต้องไปป่ะ
เออ ไปครับไป
คิมไปทำอะไรบ้างอะ
ไปขึ้นไปมีโชว์ร้องเพลงเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วผมอยากเรียนที่นี่จังเลยเนี่ยเพราะผมต้องไปร้องเพลงใช่ครับผม
อ่า อ่าเห็นไหม อ่ามีโชว์ เออนะคะ ซึ่งงานเนี่ยจัด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ที่ Royal Paragon Hall นะคะแล้วก็ Talk Talk ของเราปีนี้บูธแบบว่าเวอร์วังอลังการมาก
ครับผม เมื่อวางอลังการสุดๆอืม
มีบูธด้วยนะคะแล้วก็ดีเจจากทุกสังกัดเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนไปจัดรายการสดแบบ
ครับ อืม
live show อย่างนี้
นี่วันไหนบ้างนะฮะ
จากพารากอนเลย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดที่จะถึงนี่เอ้ามีกี่วันเองนี่เนี่ยฮะ
พรุ่งนี้แล้วไงพรุ่งนี้แล้วไง
เออครับผม
เออนะคะ
อืม
นะคะก็ฝากไว้ด้วยก็ฝาก
โอ้ยมัน ครับผม
user เนี่ยไปติดตามกันแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเสื้อตัวนี้นะคะก็จะมีจำหน่ายที่บูธของ
ครับ
Talk Talk ด้วย แล้วก็รวมไปถึงหมวกนี่ก็จะมีจำหน่ายด้วยนะคะ
ใช่ไหม
ก็ไปอุดหนุนกันได้นี่นะคะ เอาล่ะมาถึงตอนนี้เราได้ผู้โชคดีแล้วนะคะผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อ
ให้น้องเฉลยเองดีกว่า
อ่ะให้น้องกวางเฉลย น้องกวางอ่านออกไหมคะ
ได้แก่
สองสองชื่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มี sound effect และผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อตัวนี้ได้แก่
แทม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 
ก็เวิ้งว้างกับ ส้มโซมัดหรือเปล่าคะ
อ่
ใช่ไหม
เเวิ้งว้างกับ
า
เวิ้งว้างกับส้มโซมัด
ส้มโซมัสนะครับผมโซมัสโซมัสนะครับผม
เย้ ยินดีด้วยนะคะสองท่านนี้นะคะ เดี๋ยวรอทีมงานของเราเนี่ยทักทายกลับไปนะคะโดยการส่งเอ่อธนานัตอะไรไปไหมหรือ
ครับผม
ธนานัท
ยังไง
ธนานัทเลยเหรอครับผม นี่มันยุคสมัยไหนแล้วครับทอล์กทอล์กเรามีระบบเขาเรียกว่าแชทส่วนตัว
อ๋อการีน่าพาสนี่นะคะ
เดี๋ยวทักไปเลยนะครับผม
ก็เข้าแล้วได้เลยนะคะเอาล่ะมาถึงตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอย
แหม รอคอย
นะคะขอเสียงปรบมือค่ะ ต้อนรับแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ ในวันนี้ที่จะมาเพิ่มเติม
นะครับมาทำอะไร
มาร้องเพลงเขามีกี่นี่คือกว่าจะมาถึงนี่นะคิม
โอ้ ครับ
นั่งเครื่องบิน
นั่งเครื่องบิน
ลงหมอชิด
ลงหมอชิด
ต่อแท็กซี่ไปหัวลำโพง
และขี่เกวียนมาที่นี่
ถูกต้องเลย
ตายแล้วครับผมเดินทางมาไกลมากๆอยากเจอแล้วสิครับผม
เออ มาก มากมาก แล้วต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยนะคะ
มากๆอืม
เล่นกีตาร์แบบขั้นเทพอะ
ขั้นเทพ
สุดๆนะคะ
นี่ปรมาจารย์
แล้วก็เห็นหน้าเห็นหน้าค่าตาของเรามาแล้วเวลาจัดรายการอยู่
ครับผม ครับผม
ให้ทายอ่ะใครใครให้ทายให้ทายโอ้โหให้ทาย
โอ้ เป็นเป็นดีเจทอล์กทอล์กด้วยเป็นดีเจทอล์กทอล์กด้วยปิมคุงจะบ้าเลยเคยเห็นเล่นกีตาร์เหรอ
ถูกป่ะ เฮ้ยทายถูกอ่ะ
เฮ้ย
ทายถูกอ่ะนะคะอ่ะงั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอภาดาค่ะ
พี่เอ เอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึงป่ะ
วันนี้พี่เอไม่ได้มาคนเดียวครับ
อ๋อ มีใครมาอีกนะ อ๋อ มาคู่
ครับผม
โอ้
นี่ไง
สวัสดี user ทุกท่านด้วยนะครับ
นี่นี่
สวัสดีครับผม
ครับผมก็วันนี้พี่เจมพี่เจมไม่ได้มาตีคาห้องพี่จิมพี่จิมพี่จิมนะครับผม
พี่เจมส์ พี่จิมนะคะมาตีค่ะฮองเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อตีคาหอง
ใช่
หลุดเฟรมหรือเปล่า นั่งตักพี่ตรงนี้ไหมคะ
อ่า สักครู่อ่ะได้ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวค่อยขยับกล้องก่อนได้อ่า
อ๋อ โอเค นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ น้องกวางเนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็เตรียมเพลงที่อยากจะมาเล่นนะคะ เอามาฝากไว้ให้กับคุณผู้ฟังชาว Talk Talk ด้วย
ผม
ฝากมาว่าเตรียมมาร้อยเพลง
ครับผม
หรือเปล่า
ร้อยเพลง
ไม่ถึง
นะอ๋อ
นี่ผมจะนอนฟังตรงนี้แหละครับผม
คือร้อยเพลงที่เตรียม แต่จะเอามาเล่นวันนี้ก็กรุบกรีบ
อืม อ่า
สามสี่เพลงเนาะประมาณนี้นะคะ user คนไหนที่อยากจะฟังเพลงไหนเป็นพิเศษก็ลองแชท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 มาเผื่อน้องกวางเห็นลองได้อะไรแบบนี้นะคะ
อื ม อืม ครับผม
เอาล่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เพลงแรกเลยไหมหรือว่าเราจะต้องรีตัวออกไปก่อน อ๋อปิดรายการเลยเขาให้เราปิดรายการเลย
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์สัมภาษณ์ข้างหลังก่อนไหมฮะ
จริงๆเราอยากอยู่ด้วยเหมือนกันนะ
ครับผม
เพราะว่าเผื่อว่าเขาขาดรัดคอเราจะได้เป็น
คอรัดครับผมแหมรัดคอ
ก็คือเราจะได้เป็นได้ไง
อ๋อครับผม อ่า
วับวับแวมแว ฮะ
ครับ
ว่าว่าว่า
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
ช่วงนี้จัดรายการบ้างไหมยังไงบ้าง
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จัดสักเท่าไหร่ครับ
ทำไมบอกแล้วอย่าไปรับงานพวกถ่ายแบบ
อืม
ไม่ใช่แล้ว
คนละเอนะครับผม
ติดต่อมาสองตัวครับ
อ๋ออะไรนะ
อืม
ลูกหมานะฮะไม่ใช่
ว่า
<laughs>
ร่วมกับเอ่อโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนๆเยอะหน่อยครับช่วงนี้ครับก็เลย
อ๋อ อุ้ยทำอะไร
อ๋อ
ไม่ค่อยได้มาจัดสักเท่าไหร่
ทำอะไรไหนไหนไหนลองบอก user หน่อยสิเผื่อจะไปติดตามโปรเจกต์นี้คืออะไรคะ
ครับ ติดตามได้นะครับ เพลงใหม่ล่าสุด cover ใหม่ล่าสุดร่วมกับ Mad Puppet Studio นะครับ เร็วๆนี้ครับผม
อ่า
รับรองว่าสุดยอดแน่นอนครับผม
เป็น cover ใช่ป่ะหรือว่าเพลงใหม่เลย
อ่า cover ครับพี่
อ๋อเป็น cover อ๋อเป็นเพลง cover นะ
cover เพลงชาวบ้านเหมือนเดิมนะครับ
อืมเผื่อน้องๆเผื่อน้องๆที่แบบว่ายังไม่เคยติดตามเนี่ย
คะอ๋อ
channel ของพี่เอนี่ชื่อว่าอะไรฮะ
search ใน YouTube เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ search คำว่า
อืม
A นะครับสระ A ออ่าง แล้วก็จะเจอ
ค่ะ
คลิปวิดีโอ cover เยอะแยะมากมายครับ
เยอะแยะมากมายครับผม
ครับ ประมาณนั้น
ครับผม
นะคะก็เป็นผลงานของของน้องเอ
ขอบคุณครับ ครับก็ร่วม
ใช่
นะคะ
ทำกับเพื่อนๆ พี่ๆ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็ก็เนี่ยถ้าแบบว่าปลีกตัวจากการถ่ายแบบถ่ายละครร้องเพลงอะไรก็อย่าลืมมาจัดรายการที่เราทำด้วยนะ
ก็ได้ครับ
เออ นะคะอ่ะ
<laughs>
ครับผม
งั้นอันนี้เดี๋ยวน้องอะไรนะ
จิมครับผมเป็น
น้องจิม
อืม
ดีเจเหมือนกันฮะ
ห้องไหนสังกัดไหน
เก้าหนึ่งหนึ่ง Shooter
อืม
นายวันวันชูเทอร์ปกติจัดช่วงไหนยังไงบ้างอ่ะ
yes อะ รอบดึกเลยครับผมตีสองนะฮะ
โอ
ถึง้กี่โมง
ถึงประมาณตีสี่
โหสองชั่วโมง
ไปดูกันได้
ทุก
เต็ม
นะฮะ
วันเลยป้าทุกวันเลยป้า
ทุกวัน
หรอแล้วแล้วแล้วอย่างเวลาเข้าไปน้องน้องจิมทำแสดงแบบไหนตีลังกาหรือว่า
ครับ ตีโอ้โหตีลังกาใช่
ๆแขวนตัวเองจากด่านฟ้าหรือเปล่าแล้วตีคาฮองอะไรอย่างเงี้ย
คิมไทยดิ ใช่
เพลงหรือว่าแนวไหน
ยากไป
<laughs>
นะฮะหลายอย่างครับวาไรตี้นะฮะ
เออ
ลองเข้าไปดูได้ตี
อืมอืม
เออ
สอง ยามองใช่
อ๋อโอเคนะคะก็ไปได้เนาะคิม
ครับผม
หมดเวลาเราแล้วอ่ะ
เอานี่ผมต้องไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวปล่อยเขา
สรุปเราไม่ได้เป็นรัดคออะไรนี่ใช่ไหม
ไม่เป็น
ไม่ได้เป็น
ต้องการไหมอ่ะต้องการรักเขาเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมว่าเราไปดีกว่าครับผมเขาลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย
เหรอ
อืม
เออไปกัน
นะฮะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเตรียมพบโชว์พิเศษนะฮะเฉพาะที่
ค่ะ
Talk Talk ที่เดียวที่นี่เท่านั้นนะฮะกับเขาเรียกว่า
ค่ะ
live show เลย
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าก่อนไปเนี่ยฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะกับ
นะครับ
Talk Talk พูดคุยกับคนดังเนี่ยเราก็จะมีศิลปินนะคะแวะมาทักทายผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะคะสำหรับ
ครับผม ครับ
user นะคะที่อยากจะให้ครั้งหน้าเนี่ยเป็นศิลปินคนไหนเนี่ยมาฝากไว้แปะไว้ได้ที่หน้า Facebook ของ
อืม
Talk Talk เลย
ครับผม
นะคะหรือว่าอยากจะให้คิมมาเต้นแบบ cover แบบจริงจังอะไรอย่างนี้
อืม อันนี้คิมยังได้มาอีกใช่ไหมครับผม
ก็ส่งมา ฮะ
รอบรอบหน้ายังมีคิมอีกไหมครับ
มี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 เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราก็จะมีการ
มี มี มีครับ
จ้างรปภด้านล่างเพิ่มด้วย
อ้าวไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพิธีกรแล้วเหรอ
ไม่
เป็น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 รปภ
เออล้อเล่นล้อเล่นนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคนไปก่อนน้องคิมเนาะ
ได้ครับผม
นะคะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับน้องคิมก็ติดตามน้องคิมได้ที่ไหนนะอีกที
ได้ครับผม ติดตามติดตามที่หัวใจเนี่ยแหละครับไม่มีอะไรมากครับผม
นะคะนะอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคน
<laughs> โอ้
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าเดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะฝากเวทีตรงนี้เขาเรียกอะไรนะฝากตรงนี้
ครับผม
น้องเอแล้วก็น้องจิมด้วยนะคะอ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เย้
เอาเราจะมานี้ได้ใช่ไหมคะ
ไปแล้วนะ
เขาเขาให้อยู่อ่ะ
ผมขยับไปใช่ไหม
ได้ฮะ โอเค ไว้โอ้โหทีเจ็บ